และอาจารย์เชื่อไหมว่าเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะเมืองไทยไม่น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ตื่นเช้ามาหกโมงเช้าถึงสองถึงถึงแปดโมงเช้าทีวีทุกช่องมีคนน้องซึ่งมาอ่านให้ฟัง
ครับ ครับ
อาจารย์ว่ามันสะท้อนเรื่องอะไรฮะ
มา มาเล่าเรื่องใช่ไหมฮะ
มาเล่าเรื่องมาอ่าน
มาเล่าเรื่อง
มาอ่านหนังสือพิมพ์ให้ฟัง
แทนที่เราจะมีการอ่านเองคิดเองใช่ไหมฮะ
อาจารย์อันนั้นคือผมว่าผมถือว่ามันสะท้อนว่าคนไทยไม่รักการอ่าน
ครับ
อันนั้นผมดูว่ามันสะท้อนว่า
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
นั่นคือสะท้อนว่าเมืองไทยไม่รักการผมเห็นแล้วแบบ
ฉะนั้นเมื่อมีวัฒนธรรมในการอ่านแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
ความคิดของตัวเองก็หมดไปด้วย
โอ้ผมว่าอันนั้นสำคัญมาก
เพราะเท่ากับยอมรับฟังความคิดเห็นของ
ครับ
ผู้สื่อข่าว
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วแล้วฉะนั้นคือผมมองว่าที่สำคัญมาก แล้วก็หนึ่งก็คือจะทำให้คนไทยเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลา ผมว่าอันที่สองเนี่ยในระดับที่เป็นบุคคลเนี่ยผมว่าเราสอนไม่รู้นะในความเห็นของส่วนตัวของผมเองนะฮะสิ่งที่คนไทยขาดมากก็คือ critical thinking
ครับ
คือการคิดในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยคุณต้องคิดวิเคราะห์เป็น
ครับ
นะฮะคือไม่ใช่จำมาแล้วก็มาเนี่ย
ครับ
คุณต้องรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไร แล้วมันจริงหรือเปล่านะฮะแล้วคุณจะสังเคราะห์ความคิดใหม่ขึ้นมาอย่างไร
ครับ
ผมว่านั่นคือสิ่งที่เรา
ครับ
ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องปลูกฝังในระดับโรงเรียนหรือระดับครอบครัวยังไงนะ แต่ผมผมมีความรู้สึกว่าเราขาดในเรื่องของ critical thinking
ครับเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยนะครับ แสดงว่าทุกปัญหาที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ย จะต้องแก้ไขในทันที เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นโรคร้ายนะครับ
ฮะ ครับ
ที่ฝังรากลึก
ครับ
ทำให้คนไทยเนี่ยคงจะมีความสามารถในการแข่งขันกับคนอื่นน้อยลงอย่างมาก ๆ